ทักทายกันหน่อยครับผม
ครับผมสวัสดีครับเนสเสือภพครับ
สวัสดีครับเจเจรัชพลครับ
ครับ
เราเป็น
มีไมค์มาทักทายเราด้วย
ไฟเออร์
อ่
เหมือนกันนะครับ
กับพี่อันนี้เลยอ่ะ
า ครับ
พูดถึงงานวันนี้หน่อยครับมาร่วมงานกับโกแฮ
ก็งานวันนี้นะครับผมก็ GOHAIR นะครับผมจริงๆเน็ตก็ได้ยิน GOHAIR ตั้งแต่เด็กๆนะครับผมแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับผมก็25 ปีแล้วก็ขอให้อยู่คู่คนไทยเป็นนานๆครับผม
ใช่ครับก็ขออวยพรเหมือนกันนะครับเนื่องในโอกาสครบรอบ 25 ปีนะครับก็ขอให้โกแฮนะครับกิจการเจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วก็อย่างที่พี่เดชบอกก็คืออยู่คู่กับคนไทยไปนานๆเลยนะครับผม
ครับ
พูดถึงผมนี่เราสองคนไงคะ
ผม
สไตล์เรา
จริงๆคือเน็ตอะเคยมีโอกาสย้อมสีผมครับผมแล้วก็รู้สึกว่าช่วงนั้นก็คือ ค่อนข้างที่จะหนักมากหมายถึงว่าผมเสียแล้วทีนี้พอตอนนั้นผมเสียอันนี้จริงๆนะครับผมก็คือใช้ GOHAIR เพราะว่าจริงๆด้วยความที่คือผมรู้จัก คุณโต๊ดครับผมเหมือนกับว่าเหมือนกับด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกันเพื่อนก็เอามาให้ลองใช้ดูแล้วพอใช้เสร็จปุ๊บก็มันช่วยบำรุงผมเสียได้ดีเลยครับผมใช่
ของผมก็จริงๆแล้วจริงๆโกแฮก็มีผลิตภัณฑ์จริงๆตอนนี้เขาก็มีทำแตกลายไปหลายอย่างนะครับตอนนี้ก็มีลิปมีอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่ผมใช้จริงๆอ่ะจะเป็นตัวของครีมกันแดดเนาะ
อืม ครับ มีลิป ใช่ อืม
ใช่โซลีน
อืม
ซึ่ง พี่กี้ก็จะปกติพี่กี้ก็ใช้แต่งก่อนแต่งหน้าก็ใช้ตัวนี้คือผมว่ามันก็ดีมากๆเลยเพราะว่า
อ่า ครับผม
พอใช้จริงแล้วมันก็ไม่เหนอะหนะแล้วก็มันไม่มีกลิ่นของน้ำหอมก็เหมาะกับคนแพ้ง่ายดีครับ
อืม
ใช่
พูดถึงการผิวผมอะไรใดๆแล้วปกติเราสองคนดูแลตัวเองยังไงกันบ้างเออ
จริงๆปกติ
ดูแลลุคตัวเองยังไง
ก็ดูแลตัวเองครับผมแต่ถ้ามีคนข้างๆมาดูแลก็จะดีครับ
พอดีเขา หัวไวหัวไวนะครับเนี่ย
<laughs> ไม่นะไม่นะก็พูดจากใจจริงจริงๆจริงๆต้องบอกว่าเป็นคนดูแลตัวเองอยู่ค่อนข้างสมควรครับผมแล้วก็พอ เราเป็นคนที่ดูแลตัวเองด้วยดูแลคนรอบข้างด้วยครับผมใช่ครับผม ตอบไม่ตรงคำถาม
แต่พอมีคนข้างๆมาดูแลมันก็
อ่า
<laughs> ก็ดูแลตัวเองน้อยลงครับเพราะว่าต้องดูแลคนข้างๆครับเพราะเวลาไปไหนมาไหนก็ต้องดูว่าโอเคหรือยังไม่ภาระได้ครับผมก็เหมือนกับได้ฝึกตัวเองไงก็ดูแลช่วยกันดูแลไง
เป็นภาระเล็กน้อยครับผม ก็นิดนึง โอเค โอเค แล้วขอบคุณครับผมใช่
ครับผม
ดูแลอะไรน้องบ้างอะ
ก็หลายอย่างครับผมเพราะว่าจริงๆจากที่เราไปทริปด้วยกันมาเราก็ดูแลทั้งเหมือนกับว่าการเสื้อผ้าเปียก
อ่า
หรือเข้าห้องน้ำแล้วแบบเปียกทั้งหน้าเลยเราก็บอกเฮ้ยปากเปียกเอ้ยไม่ใช่ว่าถูกปะ
ใช่ใช่ไม่
ปากเปิดน้ำ
เดี๋ยวอธิบายให้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแล้วกัน
อ่ะแปลให้หน่อยแปลให้หน่อยแปลให้หน่อย
คือเหมือนกับว่าบางทีสมมุติว่าเวลาเราล้างหน้าหรืออะไรเงี้ยแล้วเราแบบว่าซับหน้าไม่แห้งอะไรอย่างงี้พี่เนทก็จะคอยเตือนคอยอะไรบอกตรงนี้ยังเปียกอยู่นะยังอะไรอย่างงี้เออคอย
อืม ครับ ใช่ก็เสื้อ
คอยซับ
ก็เปียกผมก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวพี่ให้หนังสือ How to เป็นดารา <laughs> ไม่แซวแซวแซว
เขาบอกว่า
ครับ
ครับผม
แล้วเจเจดูแลอะไรพี่เน็ตบ้างไหมลูก
จริงๆก็เล็กๆน้อยๆนะครับตามที่จะมีโอกาสก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้มีอะไรขนาดนั้นอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มันทำให้กันมากกว่าเช่นแบบว่าสมมติเวลาเราไปกินข้าวด้วยกันอย่างนี้มันก็มีการที่ตักให้กันและกันหรือว่าส่วนใหญ่เราชอบกินเมนูปิ้งย่างกันซะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการปิ้งให้กันบ้างหรืออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่อะไรที่แบบว่า ยิ่งใหญ่หรอกแต่ว่าก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ถ้าเกิดว่าทำให้กันได้ก็อยากทำให้ครับ
ใช่แต่จะบอกว่าชอบนะครับมีคนปิ้งย่างให้
เอ้ย
กินอย่างเดียว <laughs> เอาเลย
แล้วเราสองคน เขาเรียกอะไรอ่ะ ละลายกำแพง ice breaking กันแบบสนิทกันมากขนาดไหนแล้วตอนนี้
อื ม
จริงๆนี่คิดว่า โหระดับเยอะมากๆแล้วล่ะครับเพราะว่าเอาจริงๆทุกวันนี้ก็ถือว่าสนิทกันมากๆแล้วก็เรื่อง topic อะไรที่เราคุยก็เริ่มแบบว่าเป็น deep talk ขึ้นเรื่อยๆแหละก็คือเหมือนกับว่าเราให้กันและกันเป็นเหมือนกับพื้นที่ปลอดภัยแล้วกันใช่ไหม
ใช่ครับผมเพราะจริงๆจะบอกว่าคือเราก็ยังคงที่จะเรียนรู้กันไปครับผมเพราะว่าอย่างเช่นที่เราไปทริปกันล่าสุดอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ อืม
คือผมรู้สึกว่าเราก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างด้วยกันใช่ว่าแบบเออเจเจไม่ชอบอะไรครับผมชอบอะไรหรือผมไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังคงเรียนรู้ซึ่งกันและกันใช่ครับผมเพราะบางทีเขาก็แบบเออ
อ่า ใช่
เหมือนกับว่าไม่ชอบสิ่งนี้เราก็จะแบบหลีกเลี่ยงในการทำครับผมใช่
อ่า
ไปทริปอะไรมาล่าสุดนะ
เช่นกัน
ไปถ่าย
เป็น Vlog พัทยาครับเป็นรางวัลBest
บล็อก ใช่ครับผม
Friendship จากรายการดูมันดิ Friendship DMD
อืม
อ่า
ครับใช่ใช่
ใช่ครับผม
เราถึงทริปนี้หน่อย
ได้รางวัล
เล่าถึงทริปนี้หน่อย
ก็เหมือนกับว่าเราได้รางวัลเนาะก็จริงๆก็ไม่ได้มีแค่ผมที่ได้ก็จะมีอีกคนหนึ่งก็จะเป็นพี่คิมแล้วเหมือนกับว่าเขาให้เลือกเพื่อนคนใดคนหนึ่งไปจากในค่ายเอ้ยจากในรายการอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับผม
ผมก็เลือกพี่เนทแล้วส่วนพี่คิมก็เลือกเต้ไปครับก็คือเหมือนกับว่าเป็นทริปที่ไปพัทยากันสี่คนใช่ก็มีโอกาสได้ทำกิจกรรมร่วมกันอยู่ประมาณมื้อหนึ่งเนาะ
อืม ใช่ มื้อหนึ่งใช่มื้อกินข้าวด้วยกันข้าวเย็นครับผมแต่ว่าเราสองคู่ก็คือแยกกันนอนครับเหมือนกับแยกที่พักใช่ครับผมก็เหมือนกับว่า
ที่เป็นสี่คนใช่ครับผมใช่ ใช่ ใช่ใช่
แยกที่พักไม่ได้ขิงแค่บอกว่าแบบคือแบบโรงแรมเราก็แบบเออสวยแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความเป็น p r i v a t ครับผมใช่แล้วก็รู้สึกว่าเราได้ทำกิจกรรมที่ยังไม่เคยทำหลายอย่างอย่างเช่นเรา
ใช่
นั่งรถบัสแล้วกันบอกไปได้
อ่าได้ได้ได้บอกได้รถบัส
นั่งรถบัสที่เหมือนกับเที่ยวรอบพัทยาอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ไปกินข้าวที่ทั้งหรู
ใช่ เออ เออแล้วก็ local ใช่จริงก็ค้นพบร้านที่มันแบบเออเออเด็ดมากเลยแบบ
แล้วก็ local ครับผมใช่ก็อยากให้ อืม ใช่
มันเป็นเมนูแบบว่า <laughs> ทุกคนลองไปตำกันได้นะครับเป็นผมจำชื่อร้านไม่ได้เนาะแต่ว่า
เออ
ผมจำได้แต่ว่าอยากให้ทุกคนไปดูว่าร้านอะไรเพราะ
มันเป็นเหมือน อ่าอ่าใช่ใช่
ว่าจะบอกว่ามันทั้งถูกก็อร่อยแล้วก็ได้เยอะด้วยครับผม
ใช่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 
เมนูอะไรเมนูอะไรแนะน
ของผมเป็นกะเพรากั้ง ไข่ปู
อ่าของผมเป็นกะเพราแบบกะเพราปูไข่ปูแต่ว่าไม่ได้ใส่กลางมันก็เหมือนเหมือนกันใช่ไหมใช่
ปูไข่ ใช่ครับผม
ำแต่ว่าเป็นคนทานอะไรคล้ายๆกันเลย taste ดีเลย
คิดว่าเหมือนเหมือนกันใช่ใช่ใช่เพราะว่าค่อนข้างมี
เหมือนกันใช่ครับ
range ในการทานที่กว้าง มันก็เลยทำให้แบบว่า
อืม
ทานได้เยอะเหมือนกันครับใช่
ใช่ครับ
อ่านอกจากทริปนี้แล้วอันนั้นเป็นทริปรางวัลชนะในรายการ
ใช่
ครับ
ทริปส่วนตัวล่ะ
ทริปส่วนตัว ก็จริงๆอ่ะผมว่างตลอดแหละถ้าน้องน้องน้องบอกว่าอยากไปไหนผมก็พาไปได้หมด ยกเว้นนอกโลก
อันนี้นี่คือค่ายนี้คือปลูกขิงทั้งไร่เลยปะคะ
ใช่ใช่
อะไรครับผม
ไม่ได้ปลูกครับ
ค่ายเนี้ย
เป็นเจ้าของไร่ขิงหรือเปล่า
เป็นเจ้าของเหมือนกับ
เราไปสัมปทานหรือเปล่า
ไม่ได้ขิงอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วนิวก็ขิง
เขาเรียกว่าเล่าสู่กันฟังครับ เขาเรียกว่าเล่าสู่กันฟังครับใช่ไม่เคยขิง
อ๋อ
ใช่ครับแต่แค่อวดนิดหน่อย
เออ ล่าสุดพี่เห็นแท็กพี่ออฟแท็กอะไรนะสถานีเธอหล่อ
อ่าอันนี้ต้อง
โอ้ยอันนี้ถือว่า เร็วมากเลยนะครับเพราะว่ามันเพิ่งผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงนี่เอง
ใช่ครับ
เออยังไง
อืม
ใช่
แท็กนี้มีที่มายังไง
จริงๆกระแสนี้มาจากพี่ๆแฟนคลับครับผมแต่งนี้เหมือนกับอารมณ์แบบเรื่องสั้นแล้วกันไม่รู้แต่ว่าค่อนข้างที่จริงจังมากเพราะว่าผมเห็นทั้งแผนผัง character แล้วก็แผนผัง ภูมิประเทศ เชิงเป็นเมืองแล้วกัน
ก็เรียกว่าเป็นแผนผังแบบว่าในเมืองว่าแบบใครมีตำแหน่งอะไรในสอนอมีอาชีพอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็เออมันก็สนุกดีนะครับนี่ก็ไปนั่งตามอ่านดูว่าตอนนั้นก็เห็นพี่ออโพสต์ก็เอ้ยไปนั่งดูเออแล้วพอก่อนที่เราจะมาเนี่ยมาที่งานนี้ก็
ครับ อืม
เราก็จับถ่ายคลิปเลยครับแบบว่าลองดูเล่นๆแบบอะไรอย่างเงี้ยก็คือคิดบทกันสดๆเลยตรงนั้น
จะเป็นมินิซีรีส์มาใหม่ก่อนที่พบเธอจะมาปะ
นั่นน่ะสิน่าสนใจ
อันนี้ก็ต้องดูที่กระแสแหละครับผมถ้าพี่ๆแฟนคลับชอบหรือว่า
ใช่ครับผม
enjoy ก็ โพสต์ถึงเยอะๆพี่ออฟอาจจะใจอ่อน
ใช่ ใช
ใช่เพ่ราะเป็นเหมือนกับอาจจะเป็น comedy
เป็นซิทคอมเป็นหนังสั้นเป็น YouTube อะไรอย่างงี้ใช่คือผมเห็นสายตาของพี่ออฟนะตอนที่ถ่ายอะเขาสนุกมากเขาแบบ
สั้นๆให้กับแบบซิทคอมอย่างนี้ใช่ครับผม มี <laughs> จริงจังมากเพราะว่าคลิป
เอาเลยเอาเลย
ที่พี่ออฟปล่อยไปอ่ะก็คือสั้นๆเลยรีบถ่ายแล้วก็ออกมางานเนี่ยครับผม
ใช่ใช่ใช่ มานี้แหละครับใช่
อ่ะถ้าอย่างนั้นพูดถึงเธอหน่อยตอนนี้ถึงไหนแล้วคะ
ครับ
ใช่
พบเพิ่มถึงไหนแล้ว
จริงๆแล้วคิดว่าบอกแบบเกริ่นๆได้แล้วล่ะครับว่าภายในเดือนหน้าเนี่ยจะมีการ
หืมไม่รู้ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่
อะไรครั้งใหญ่หนึ่งอย่าง
ไม่ อันนี้ไม่รู้
อ่า
ไม่รู้ไม่รู้ก็ต้องให้ทุกคนติดตามแต่จะบอกว่าเราก็คุยกับผู้ใหญ่เรื่อยๆอยู่แล้วครับผมเพราะว่าผู้ใหญ่ก็
ใช่ใช่ใช่
คุยกันตลอดว่าจะยังไงมี process แบบไหนครับผมแต่อยากให้ทุกคนได้ติดตามดูใช่ครับผมเพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้ผมก็เริ่มฟิตหุ่นแล้วเหมือนกันครับผม
ใช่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  ใช่ใช่ใช่
เผื่อแบบมันต้องแบบ
คือมันจะมีอัปเดตแล้วแหละเอาพูดง่ายๆว่ามันจะมีอัปเดตให้
เออ ครับ
อาจจะจริงๆแล้ว ก็ปีนี้อาจจะเป็น process บางอย่างที่เป็นเบื้องหลังแล้วกันพูดประมาณนั้นแล้วกันละครับส่วน
ครับ
process เบื้องหน้าเนี่ยอาจจะต้องรอเป็นช่วงแบบปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
อืม ใช่ครับ
แสดงว่าเดี๋ยว
ใช่
ร่างทองจะมาละ
ใช่
สาธุครับแต่กลัวว่า ไม่รู้ว่าจะออกมายังไงแต่ว่าต้องดีแน่นอนครับผมเองตัวผมก็ต้องดีด้วย
ดีดี ใช่
เออไปทำไปปั๊มร่างไป
<laughs> ใช่ครับ
บิวร่างด้วยกันเลยไหมคะ
อะไรนะครับผม
บิวร่างด้วยกันไหม
วิลล่าอันนี้เขาสายบัคครับผมต้อง lead
อ่า
อ่าไปคนละทางใช่
ใช่ครับ
อ่ะ โอเคเนาะถ้าอย่างนั้นฝากแฟนๆแล้วกันครับผมแฟนๆติดตาม
ครับผม ครับผมก็ยังไงก็ฝากผลงานพวกเราด้วยนะครับผมมีซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอครับผมแล้วก็มี Zomvivor ครับแล้วก็พบเธอครับ
ใช่ครับผมยังไงก็ฝากผลงานนะครับของพวกเราได้นะครับแล้วก็ติดตามกันทางช่องทางโซเชียลได้ทุกอย่างครับผมก็คงจะมาคอยอัพหรือว่า
อืม
spoil อะไรอยู่เรื่อยๆเหมือนกันครับผม
คนนี้ spoil เก่ง
ไม่จริงครับคุณเนี่ยหลุดคุณหลุดง่ายสุดแล้วครับ
จริงครับ ผมไม่หลุดผมไม่พูดเลยเลย
คุณน่ะหลุดง่ายสุดแล้วฮะ
ครับผมฝากด้วยครับ
สวัสดีครับ